เพิ่งเริ่มเองครับผมใช่ครับ
แล้วเป็นแฟนเริ่มจีบเริ่มยังไง
ยังใจเย็นสิเราอะใจเย็นเพิ่งเริ่มคุยเพิ่งเริ่มจีบกัน
กี่เดือนแล้วครับ
เดือน2เดือนอะไรเงี้ยไม่เคยได้ร่วมงานกันมาก่อนเราเองจู่ๆก็แบบ น่ารักจังเลยอะไรเงี้ย
เออ2 เดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีความสุขครับผมถ้าเกิดว่ามันไม่มั่นใจเราเองก็ไม่อยากจะพูดอะไรเท่าไหร่แต่ว่าด้วยความที่ณวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่า
มั่นใจ
เราค่อนข้างมั่นใจในความรู้สึกของเราเองแล้วอะ เราก็ยินดีที่จะพูดน้องน่ารักมาก
โบเขาสวยถูกใจตรงไหน
น่ารักมาก คือเรา เรา
ไหนบอกไม่เขินไง
มันไม่เขินไม่ได้แล้วไหมอะฮะอะไรนะถามอะไรนะ
เขาสวยถูกใจตรงไหน
โอ้น้องเขาแบบเป็นคนตลกเป็นคนขี้เล่นเนาะเป็นคนแบบตรงๆแมนๆให้เราแบบ happy อ่ะคือเราไม่มีสเปคเราไม่รู้ว่าเราชอบผู้หญิงไงเราแต่ว่าเรารู้ว่า โอเคเราอยู่กับเขาเราคุยกับเขาแล้วเรามีความสุขแค่
ผมไม่โสดแล้ว
ไม่อยากโสดแล้วครับผม